สถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
หน้าต่างโลกกว้าง รู้จักโลก รู้จักเรา
สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหน้าต่างโลกกว้างนะครับ หน้าต่างโลกกว้างองค์การระหว่างประเทศครับดำเนินรายการโดยกระผมนายณัฐ สวัสดิ์สาลี นักการทูตปฏิบัติการกรมองค์การระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศครับ พบกันครั้งแรกในวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ติดตามเราได้ทางคลื่นวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า นะครับ สามารถติดตามรายการได้ทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ saranrom dot m f a dot go dot th แล้วก็มีการถ่ายทอดสดทาง YouTube saranrom radio นะครับ แล้วก็ Facebook saranrom radio ครับผม โดยรายการหน้าต่างโลกกว้างองค์การระหว่างประเทศวันนี้นะครับ จะเสนอเป็นตอนแรกครับ เราจะนำเสนองานด้านการต่างประเทศพหุภาคี โดยเฉพาะในกรอบสหประชาชาติครับผม ตอนแรกที่จะเสนอวันนี้นะครับ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า มรดกโลก มรดกแห่งมนุษยชาติครับ เชื่อว่าหลายท่านนะครับ คงจะเคยได้ยินคำว่ามรดกโลก และเกิดความสงสัยว่าคำนี้มีความหมายว่าอย่างไรกัน เกี่ยวข้องอะไรกับประเทศไทย เกี่ยวข้องอะไรกันกับสหประชาชาติประชาคมโลก ครับ วันนี้ผมมาพร้อมแขกรับเชิญนะครับ ผมขอแนะนำคุณทัชสิทธิ์ประสิทธิรัตน์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณทัชสิทธิ์เป็นนักการทูตชำนาญการสังกัดกรมองค์การระหว่างประเทศนะครับ เอ่อ เป็นผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องมรดกโลกโดยตรง ครับผม ขอบคุณที่ให้มาเกียรติให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับ
ครับยินดีครับ
ครับผม เอ่อ คุณทัชสิทธิ์ครับ ผมขอเริ่มคำถามสั้นๆเลยนะครับ มรดกโลกเนี่ยคืออะไรกันครับ
ถ้าเอาตามคำนิยามในอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลกคศหนึ่งเก้าเจ็ดสองนะครับคำนิยามเนี่ยยาวประมาณหกย่อหน้าได้นะครับผมผมสรุปสั้นๆก็คือว่ามรดกโลกเนี่ยคือสถานที่ที่ได้รับการยอมรับว่ามีคุณค่าโดดเด่นอันเป็นสากลในด้านธรรมชาติหรือในด้านวัฒนธรรม
อ๋อครับ ก็สรุปได้ว่า มรดกโลกนะครับ ต้องเป็นสถานที่นะครับ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่สิ่งของ
ไม่ใช่สิ่งของแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่จับต้องไม่ได้อย่างเช่นการแสดงหรือ
ครับ
วิถีชีวิตหรืออาหารหรืออะไรอย่างนั้นนะฮะ
วิถีชีวิตวัฒนธรรมจะไม่ใช่มรดกโลก
ซึ่งซึ่งกลุ่มนั้นเนี่ยจะไปอยู่ภายใต้อนุสัญญาอีกฉบับหนึ่งเรียกว่ามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้
ครับ อ๋อ ครับผม
ครับ
แล้วก็คุณสมบัตินะครับคือการที่มีคุณค่าโดดเด่นอันเป็นสากลครับ นะครับเอ่อโดยที่เมื่อกี้คุณณัฐสิทธิ์ได้บอกไว้นะครับแบ่งเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมและมรดกโลกทางธรรมชาติถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับมีสองประเทศเอ่อสองประเภทหลักๆนะครับแล้วจริงๆก็คือมีอีกจะเรียกว่าครึ่งประเภทก็ได้ก็คือประเภทผสมก็คือสถานที่ที่สามารถเป็นมีคุณค่าทั้งทางธรรมชาติแล้วก็ทางวัฒนธรรมนะครับผมขอขออนุญาตขยายความนิดนึงก็คือตัวคำว่าคุณค่าโดดเด่นอันเป็นสากลหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ
outstanding universal value เนี่ยเป็นเป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นตัววัดว่าสถานที่เนี้ย จะมีสถานะเป็นมรดกโลกไหมนะครับ จะมี
ครับ
คุณค่าเนี่ยแบ่งออกเป็นสิบ สิบแบบด้วยกันนะครับทางวัฒนธรรมหกแบบทางธรรมชาติสี่แบบ จริงๆแล้วคำนิยามมันค่อนข้างเป็นเป็นเป็นนามธรรมเอ่อค่อนข้างเป็นนามธรรมนะครับแต่ว่าถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือในทางธรรมชาติเนี่ยเราก็จะดูอย่างว่าสถานที่เนี้ย มีความอุดมสมบูรณ์ ทางด้านพืชสัตว์หรือเปล่านะครับหรือว่ามีมีลักษณะที่มันโดดเด่น แปลกไปกว่าสถานที่อื่นๆ
อ๋อครับ
ในทางวัฒนธรรมเนี่ยก็ดูว่าสถานที่นั้นเนี่ยมี สะท้อนถึงความเป็นอัจฉริยะของมนุษย์ไหม สะท้อนถึงความมีประวัติศาสตร์อันยาวนานโดยเฉพาะช่วงไหนที่สำคัญของของมนุษยชาติหรือเปล่าครับ
ครับน่าสนใจมากเลยนะครับเอ่อท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่าในโลกนี้มีมรดกโลกอยู่ประมาณกี่แห่ง นะครับ คุณทัศสิทธิ์ครับมีประมาณเท่าไหร่ครับ
ณตอนนี้เลยนะครับล่าสุดเนี่ยมีมรดกโลกทั้งทั่วโลกรวม หนึ่งพันห้าสิบสอง แหล่งนะครับแบ่งเป็นทางวัฒนธรรม แปดร้อยสิบสี่ แหล่งก็คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะว่าไปทางธรรมชาติอีก สองร้อยสาม แหล่งแล้วก็มีอีกนิดหน่อยคือ สามสิบห้า แหล่งที่เป็นแบบผสม
ครับโอ้โหเป็นพันๆแหล่งเลยนะครับ ท่านผู้ฟังครับผมคิดว่าท่านผู้ฟังก็น่าจะรู้จักสถานที่สำคัญสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของโลกมากมายนะครับก็เอ่ออาจจะหลายที่ก็อาจจะเข้าข่ายเป็นมรดกโลกแต่บางที่ก็อาจจะไม่เข้าข่ายมรดกโลกก็ได้นะครับเดี๋ยว เอ่อผมก็มี list ของรายการเอ่อสถานที่ที่เอ่อคนไทยอาจจะเชื่อว่าเป็นมรดกโลกหรือไม่มรดกโลกเนี่ยคุณทัศสิทธิ์พอจะให้คำตอบได้ไหมครับเอ่อผมคิดถึงประเทศเพื่อนบ้านเราก่อนเลยเจดีย์ชเวดากองเนี่ย เออใช่มรดกโลกไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ครับ
ยังยังไม่เป็นมรดกโลกครับผมครับ
ยังไม่เป็นมรดกโลกนะครับเอ่อกำแพงเมืองจีน
กำแพงเมืองจีนเป็น
เป็นนะครับ
ครับผม
อ๋อนครวัดนครธม
เป็นครับ
ครับทัชมาฮาล
ทัชมาฮาลก็เป็น
ก็ใช่โอ้สามอย่างนี้ก็เป็นเป็นสถานที่สำคัญสิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้วยก็ควรค่าแล้วนะครับที่จะได้เป็นมรดกโลกเอ่อถ้าเป็น ทางธรรมชาติเอ๊ะผมคิดถึงเทือกเขาเอเวอเรสต์อย่างเงี้ยแหละครับใช่ไหมครับ
ยังไม่ใช่ครับยังไม่เป็นนะครับ
ยังไม่ใช่นะครับ
ผมผมขอขั้นขอนิดนึงนะครับก็คือว่าการที่สถานที่ที่กล่าวมาเนี่ยบางที่เนี่ยยังไม่ได้เป็นมรดกโลกเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้มีความสำคัญไม่ได้มีคุณค่าเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะคงคุยกันต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
คือการการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเนี่ยทางประเทศที่เป็นเป็นที่ตั้งเนี่ยก็จะต้องเป็นคนเสนอเข้าไปซึ่งเขาอาจจะยัง
อ๋อดำเนินการเข้าไป
ไม่มีความพร้อมในจุดนี้แต่ว่าถ้าหากเสนอไปเนี่ยก็ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
ครับ
ครับ
แล้วก็กล่าวไปถึงสถานที่ที่เป็นมรดกโลกเป็นตัวอย่างของมรดกโลกในต่างประเทศไปแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงสิ่งที่คนไทยสนใจมรดกโลกในประเทศไทยนะครับเเรามีสถานที่ใดบ้างครับคุณทัชสิทธิ์ที่เป็นมรดกโลก
ครับถึงตอนนี้เราก็มีทั้งหมดรวมแล้วห้าแหล่งนะครับแบ่งเป็นทางมรดกทางวัฒนธรรมสามแหล่งนะครับก็ได้แก่เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวารนะครับ นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาทั้งสองแหล่งนี้เนี่ยขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับแล้วก็แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงนะครับขึ้นทะเบียนในปีต่อมาคือ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในส่วนทางมรดกทางธรรมชาติเนี่ยเรามีอยู่สองแหล่งนะครับก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้งนะครับ ขึ้นทะเบียนตั้งแต่ปี สองห้าสามสี่ เหมือนกันแล้วก็ พื้นที่กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่นะครับ ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็ถือเป็นแหล่งสุดท้ายที่เราได้ขึ้นทะเบียนก็สิบประมาณสิบเอ็ดปีมาแล้ว
โอ้ครับสมมติว่ามีทั้งหมดห้าแห่งนะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ครับทีนี้เอ่อ เรารัฐบาลไทยเนี่ยเอ่อได้เสนอสถานที่อื่นๆอีกไหมครับที่ให้เป็นมรดกโลกเพราะว่าเอ่อ ในฐานะคนไทยเนี่ยผมก็เชื่อว่า เรามีสถานที่ที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมทางธรรมชาติน่าภูมิใจหลายอย่างก็เอ่อท่านสิทธิ์พอจะ ให้ข้อมูลได้ไหมครับว่ามีสถานที่ใดบ้างที่อยู่ระหว่างการเสนอให้เป็นมรดกโลกครับ
ครับก็ถ้าจะว่างไปสถานที่ที่อยู่ในเข้าคิวต่อไปนะครับอยู่ในบัญชีเบื้องต้นที่เรียกว่า tentative list ของไทยเนี่ยมีอยู่ห้าแห่งนะฮะมีทางธรรมชาติหนึ่งแหล่งก็คือทางกลุ่มป่าแก่งกระจานนะครับ ส่วนทางวัฒนธรรมเนี่ยมีอีกสี่แหล่งก็คือเส้นทางวัฒนธรรมพิมายปราสาทพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำหนึ่งสองคืออุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทสามคือวัดพระมหาธาตุวรวิหารวรมหาวิหารนะครับจังหวัด พระนครศรีธรรมราชแล้วก็สุดท้ายคืออ่านะฮะ ขอเช็คชื่อยาว อนุสรณ์สถานสถานที่และพื้นที่ทางวัฒนธรรมในจังหวัดเชียงใหม่เมืองหลวงแห่งอาณาจักรล้านนาชื่อยาวนิดหนึ่งครับเพราะว่าการขึ้นก็มีนัยยะต่อพื้นที่ในการขึ้นทะเบียนเหมือนกันนะครับ ทั้งห้าแหล่งนี้เนี่ยก็ ถ้าหากไทยพร้อมเนี่ยก็จะสามารถเสนอให้ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกได้ในในในระยะใกล้ครับผม
โอ้ ครับผม น่าสนใจมากเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเอ่อเมื่อเราทราบถึงมรดกโลกสถานที่ต่างๆคำนิยามแล้วท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าการที่สถานที่แห่งหนึ่งแห่งใดนะครับบนโลกนี้จะกลายมาเป็นมรดกโลกได้นั้นเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างนะครับหน่วยงานไหนเป็นผู้พิจารณากระบวนการเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะกลับมาในช่วงต่อไปพร้อมคำตอบ ในช่วงแรกของรายการคุณทัชสิทธิ์แขกรับเชิญของเราได้กล่าวถึงนิยามของคำว่ามรดกโลก กล่าวถึง สถานที่ที่เป็นมรดกโลกของไทยนะครับสถานที่ที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการผลักดันให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของไทยแล้วก็สถานที่อื่นๆที่เราอาจจะรู้จัก บนโลกใบนี้ที่เป็นมรดกโลกแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังครับกับคำถามที่ ได้ถามไว้นะครับในช่วง เอ่อช่วงที่แล้วครับว่าสถานที่ที่มีเอ่อประเทศที่มีมรดกโลกมากที่สุดในโลกนั้นคือประเทศใด เอ่อผมเองก็ไม่ทราบคำตอบนะครับผมจะขออนุญาตเดาเอ่อว่า น่าจะเป็นประเทศฝรั่งเศส
นะทำไมครับ
ทำไม <laughs> คือจากประสบการณ์ผมเองเนี่ยผมเป็นเอ่อผมเคยไปศึกษาที่ประเทศฝรั่งเศสครับก็ เอ่อเชื่อว่าประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีความร่ำรวยทางวัฒนธรรมมากมีธรรมชาติที่สวยงามและมีความหลากหลายสูงนะครับ จากจากทางทิศเหนือไปทางทิศใต้ตะวันออกไปทางทิศตะวันตกมีหมดเลยครับภูเขาทะเลแม่น้ำเอ่อป่าไม้ชายทะเลเอ่อทุกอย่างเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะมีทั้งทางธรรมชาติทางวัฒนธรรมมากมายครับไม่ทราบว่าถูกต้องไหมครับ
จริงๆแล้ว เหตุผลที่ให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างถูกต้องนะครับแต่ว่าตัวคำตอบนี่ยังไม่ถูกซะทีเดียวแต่ก็ใกล้เคียงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดฝรั่งเศสเนี่ยติดก็ห้าอันดับแรกห้าอันดับแรกของโลกนะครับซึ่งจะมีประมาณสักสี่สิบแหล่ง
<laughs> ครับผม โอ้ห้าอันดับแรก ครับผม ครับ
ได้นะครับ ประเทศที่มี มรดกโลกมากที่สุดเนี่ยก็คือเป็นประเทศเพื่อนบ้านของฝรั่งเศส
ประเทศเพื่อนบ้านของฝรั่งเศส
เป็นประเทศที่มี สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมีความ
อ่าให้ผมเดา ครับ
ครับอ่า
สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีหรือเปล่าครับ
อ่าไม่ใช่ยังไม่ใช่ครับก็มีเยอะเหมือนกันนะอันนี้เยอรมนีก็จะติด top สิบเหมือนกันนะครับ
ยังไม่ใช่ อ่า top สิบเหมือนกันถ้าอย่างนั้นอาจจะเป็นราชอาณาจักรสเปน
อ่าก็ยังไม่ใช่ครับอ่าอิตาลีถูกต้องครับผม
อิตาลี โอ้ครับผม
อิตาลีนะครับก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานสถานเอ่อสถานที่ต่างๆนะครับที่เรา
อิตาลี จริงครับ
คนไทยก็ชอบไปท่องเที่ยวนะครับ
อ๋อครับ
เอ่อมีทั้งหมดห้าสิบเอ็ดแหล่งนะครับ
ห้าสิบเอ็ดแหล่งด้วยกันนะครับ
อ่า ห้าสิบเอ็ดแหล่งปัจจุบันนะครับอันอันดับสองนี่อาจจะหลุดลอดสายตาคุณนัทไปนิดหน่อยนะครับอันดับสองเอ่อวุดวิด
ครับ
<laughs> ตามมาติดๆนะครับก็คือจีน
โอ้ครับผม
จีนเนี่ยมีถึงห้าสิบแหล่งนะครับก็ปีหน้าจะแซงได้ถ้าหากเขาสามารถ
โอ้ครับผม
ขึ้นทะเบียนแหล่งใหม่ๆในประเทศได้
ครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเพราะประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มาก
ครับ ใช่
มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เป็นประเทศที่เก่าแก่โบราณครับผมเอ่อ ก็เป็นมีมีโอกาสครับที่อาจจะแซงหน้าอิตาลีไปในเวลาอันใกล้นี้นะครับ ครับผมเอ่อ ตามที่ได้สัญญากับท่านผู้ฟังไว้นะครับว่าในช่วงนี้ของรายการเนี่ยเราจะมากล่าวถึงเอ่อกลไกในการเอ่อขึ้นทะเบียนสถานที่ต่างๆให้เป็นมรดกโลกครับผมก็ เอ่ออยากจะทราบว่ามีหน่วยงานใดที่เกี่ยวข้องบ้างเอ่ออะไรอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องอาจจะขอให้คุณณัฐสิทธิ์ช่วยอธิบายเพิ่มเอ่อนิดหน่อยนะครับแล้วก็ขั้นตอนทั้งในเอ่อกลไกระหว่างประเทศเองและในเอ่อกลไกของกฎหมายภายในของของของรัฐบาลไทยเรา
ครับผมผมขอเริ่มจากทางกลไกระหว่างประเทศก่อนแล้วกันนะครับคือสรุปคำถามง่ายๆว่าใครเป็นผู้ตัดสินใจว่าแหล่งนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับ
ครับผม ครับ
ผู้ตัดสินใจเนี่ยก็เป็นคณะกรรมการคือเป็นประเทศสมาชิกตัวอนุสัญญาด้วยกันเองนะครับ
ครับ
คณะกรรมการมรดกโลกมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประเทศนะครับ
ครับ
ยี่สิบ ประเทศเนี่ยก็คือมาจากการเลือกตั้งโดยประเทศสมาชิกเองนะครับ
ครับ
จะแต่ละประเทศเนี่ยจะอยู่ในในคณะกรรมการสี่ปี
อ๋อครับ
นะฮะแล้วก็มีการแบ่งโควต้าตามภูมิภาคไป
ครับขอขออนุญาตถามว่าเอ่อสมาชิกสมาชิกของคณะกรรมการมรดกโลกเนี่ยมี
นะครับ
มีทั้งหมดกี่ประเทศครับ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดประเทศ
ใช่
ใช่เอ่อประเทศที่มีสิทธิ์เลือกเอ่อ เลือกคณะเลือกประเทศที่จะมาเป็นคณะกรรมการมรดกโลกเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเทศครับประเทศที่เป็นสมาชิกต้องเป็นสมาชิกอนุสัญญามรดกโลก
ทุกประเทศที่เป็นสมาชิกอนุสัญญามรดกโลกครับซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสามประเทศ
ร้อยหกสิบสามประเทศด้วยกันนะครับ
จำไม่ผิด นะฮะครับแล้วก็ไทยเราจริงๆเราก็เคยเป็นสมาชิกกรรมการมรดกโลกนะครับอยู่สามสมัยนะครับล่าสุดล่าสุดก็คือระหว่างปี
โอ้สามสมัยเลยนะครับ
สองห้าห้าสองถึงสองห้าห้าหก
สองห้าห้าสองถึงสองห้าห้าหก
ตอนนี้เราเว้นเว้นไปนะครับในอนาคตก็อาจจะกลับมาเป็นกันอีก
ครับอ๋อก็ไม่นานมานี้เองครับผมแสดงว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญเหมือนกันนะครับในเวทีมรดกโลก
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็ขออนุญาตตอบไปเลยก็คือว่าทางคณะกรรมการเนี่ยก็ จะมีการประชุมทุกปีละครั้งนะครับประมาณช่วงกลางปีก็คือเดือนมิถุนายนหรือกรกฎาคมเป็นเวลาสิบวัน
ครับ
นะครับ เพื่อพิจารณาว่าในปีนี้เนี่ยจะขึ้นทะเบียน สถานที่ใดเป็นมรดกโลกบ้างนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็ เอ่อ องค์กรเอ่อคณะกรรมการมรดกโลกอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลกทางวัฒนธรรมและธรรมชาตินี้อยู่ภายใต้องค์กรของสหประชาชาติที่ชื่อว่าถ้าผมจำไม่ผิดยูเนสโก
ยูเนสโกใช่ครับเนื่องจากอนุสัญญาอยู่ภายใต้ยูเนสโกครับแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ที่แจ้งไปนะครับว่าคณะกรรมการเนี่ยเป็นผู้ตัดสินใจก็จริงแต่ว่าในในเรื่องมรดกโลกเนี่ยคือจะต้องมีการประเมิน
ใช่นะครับ ครับ
สิ่งที่คำเดิมนะครับคุณค่าโดดเด่นนั้นเป็นสากลก่อนนะครับว่าศักยภาพของแต่ละสถานที่เนี่ยเป็นยังไง
ครับผม
หน่วยงานที่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของทางคณะกรรมการมรดกโลกเนี่ยก็จะมีอยู่สองหน่วยงานหลักนะครับ แหล่งมรดกท่านธรรมชาติเนี่ย จะมีหน่วยงานที่ชื่อ ไอ ยู ซี เอ็น นะครับย่อมาจาก International Union for Conservation of Nature นะครับสหภาพสากลเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ
ครับ ครับ
เขาก็จะเวลาประเทศรัฐภาคีใดเนี่ยต้องการที่จะเสนอขึ้นทะเบียนแหล่งมรดกอย่างเช่นตอนที่เราขึ้นทะเบียน กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่เนี่ยฮะ เราก็คือทางทาง ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ยก็จะส่งคนมาประเมินพื้นที่ก่อนนะครับว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนสภาพ อยู่ในในระดับที่สมบูรณ์พอไหมที่ที่จะได้รับขึ้นทะเบียนแล้วก็เขาก็จะทำรายงานแล้วก็เสนอ ข้อ เขาเรียกว่ามีข้อเสนอแนะต่อกรรมการมรดกโลกว่าควรจะขึ้นทะเบียนหรือไม่นะครับ
ครับผม
ในทางอีกด้านหนึ่งก็คือทางวัฒนธรรมเนี่ยก็จะมีองค์กรที่ปรึกษาชื่อย่อชื่อชื่อย่อว่า ICOMOS นะครับ ไอ ซี โอ เอ็ม โอ เอส ย่อมาจาก International Council on Monuments and Sites นะครับก็จะประเมินพวกอนุสรณ์สถานโบราณวัตถุอะไรต่างๆครับในลักษณะเดียวกัน
ครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยทั้ง ไอ ยู ซี เอ็น ที่ดูด้านธรรมชาติแล้วก็ ICOMOS ที่ดูด้านวัฒนธรรมเนี่ยเอ่อจะประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
มีความรู้เฉพาะทางนะครับแล้วก็ทำความเห็นเพื่อเสนอให้คณะกรรมการมรดกโลกพิจารณาประกอบ
ใช่ ครับความความเห็นเนี่ยก็จะออกมาประมาณสัก สองถึงสาม เดือนก่อนการประชุมนะครับเพื่อที่จะให้คณะกรรมการได้มีเวลาศึกษา
ครับ
สรุปด้วย แต่ว่าพอถึงเวลาประชุมแล้วเนี่ยทางคณะกรรมการเนี่ยก็สามารถเห็นต่างจากข้อเสนอแนะของขององค์กรที่ปรึกษาได้อย่างเช่น
อ๋อครับ
ทางองค์กรที่ปรึกษาบอกว่าแหล่งเนี้ยยังไม่ควรได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแต่กรรมการก็มีสิทธิ์ที่จะศึกษาเพิ่มเติมดูฟังความเห็นจากทางประเทศที่เสนอขึ้นทะเบียนถ้าหากเห็นชอบก็สามารถขึ้นทะเบียนได้
อืมครับผม
ครับ
ทีนี้ในส่วนของกระบวนการของไทยเองล่ะครับในการที่เราจะเลือกว่าสถานที่ใดเป็นจะมาเป็นมรดกโลกแล้วเสนอไปยังต่างประเทศเนี่ยครับหน่วยงานไหนพิจารณาครับ
ครับ ครับก็คือในระดับชาติเราเองเนี่ยเรามีคณะกรรมการแห่งชาตินะครับว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลก ซึ่งก็รวมกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมทั้งกระทรวงต่างประเทศด้วยนะครับ ท่านประธานก็ตอนนี้ก็เป็นท่านรองนายกประวิตรนะฮะ ภายใต้คณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการแห่งชาติเนี่ยเรามีคณะอนุกรรมการสองคณะก็แบ่งไปตามลักษณะของมรดกโลกคณะอนุกรรมการมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะครับก็จะมีท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธาน ทางคณะอนุกรรมการ มรดกโลกทางธรรมชาติก็จะมีท่านรัฐมนตรีกระทรวง ว่าการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานนะครับ
ครับ
ในส่วนหน่วยงานหน่วยงานที่เป็นผู้ประสานงานหลักหรือ focal point จริงๆเนี่ยของแต่ละแหล่งเนี่ยก็จะเป็นทางกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนะครับในในสำหรับแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมแล้วก็ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชใต้ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
ครับ
ดูแลด้านมรดกโลกทางธรรมชาติครับผม
ธรรมชาติอ๋อครับผม
ครับ
ก็จะเห็นนะครับว่ามีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยกันนะครับตั้งแต่ทั้งท่านรองนายกนะครับลงมาจนกระทั่งถึงกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องมีกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงวัฒนธรรม และก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเอ่อเมื่อพูดถึงการประชุมมรดกโลกเนี่ยสมัยสามัญเนี่ยที่มีขึ้นทุกปีที่ตามที่คุณทัชสิทธิ์บอกเนี่ยเอ่อครั้งล่าสุดได้จัดขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับไม่นานมานี้เองครับระหว่างวันที่สิบถึงยี่สิบกรกฎาคมที่นครอิสตันบูลนะครับแต่ว่า
ครับผม
อย่างที่ท่านผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะจำได้นะครับก็ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยก็มีเหตุตื่นเต้นเล็กน้อยที่อิสตันบูลก็คือมีความพยายามก่อรัฐประหารนะครับแล้วก็
อ๋อครับผม
ทางที่ประชุมเนี่ยก็เลยตัดสินใจร่นระยะเวลาการประชุมแทนที่จะเสร็จ แทนที่จะจบในวันที่ ยี่สิบ นะครับก็ให้จบเร็วขึ้นภายในวันที่
อ๋อ
สิบเจ็ดกรกฎาคม
ครับแต่ทุกท่านปลอดภัยดี
ท่านปลอดภัยดีครับ
ครับผมก็เออมีพัฒนาการอะไรที่น่าสนใจไหมครับเอ่อในช่วงการประชุมที่ผ่านมาที่เกี่ยวกับของไทยอะครับ
ของไทยใช่ไหมฮะของไทยเนี่ยก็จะมีวาระที่เกี่ยวกับเราก็คือเรื่องที่ได้รับความสนใจนะครับก็คือเรื่องกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ที่ซึ่งเป็นมรดกโลกแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าเดิมทีเนี่ยทางหน่วยงานที่ปรึกษาก็คือ ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ยเสนอให้คณะกรรมการมรดกโลกเนี่ยขึ้นทะเบียน กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่เนี่ยเป็นมรดกโลกในภาวะอันตราย เพราะว่าเขามีข้อกังวลเรื่องการลักลอบตัดไม้พยูงในพื้นที่นะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าทางคณะผู้แทนไทยเนี่ยก็ ที่ไปร่วมการประชุมเนี่ยก็สามารถ โน้มน้าวทางคณะกรรมการมรดกโลกได้นะครับว่า เรามีความคืบหน้าในการดำเนินงานไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย ที่จะที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับ ทางคณะกรรมการเนี่ยก็เลยมีมติยังไม่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในอันตรายครั้งนี้แต่ว่าก็จะขอให้ทาง ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ยส่ง คณะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาประเมินสถานการณ์ในพื้นที่อีกครั้งนะครับแล้วก็ปีหน้าประชุมปีหน้าเนี่ยก็จะตัดสินใจกันอีกทีว่าจะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในภาวะอันตรายหรือไม่นะครับส่วนอีกเรื่องนึงที่ที่เกี่ยวกับไทยก็คือการขอขึ้นทะเบียนกลุ่มป่าแก่งกระจานนะครับยังที่ประชุมยังพิจารณาไม่เสร็จนะครับก็จะขอยกยอดไป
ครับ
ต่อช่วงปลายปีนะครับจะมีการประชุมอีกทีหนึ่งเป็นสมัยพิเศษที่
อ๋อครับผม
เกิดขึ้นเนื่องจากประชุมที่อิสตันบูลไม่จบด้วยเหตุรัฐประหารครับผม
อ๋อ ครับเข้าใจแล้วครับ
ครับ
อ๋อนะครับเอ่อเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากนะครับผมท่านผู้ฟังผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับมรดกโลกมากขึ้นนะครับแล้วก็เข้าใจว่าการมีมรดกโลกการที่ไทยมีสถานที่ที่เป็นมรดกโลกมากขึ้นมันดีอย่างไรนะครับก็ต้องขอบคุณสหประชาชาติและความร่วมมือของนานาชาตินะครับที่ทำให้เราได้อนุรักษ์ธรรมชาติอนุรักษ์วัฒนธรรมศิลปะประวัติศาสตร์ร่วมกัน นะครับรักษาหวงแหนสิ่งที่มีความเป็นสากลให้อยู่คู่โลกต่อไป ครับผมในงานของในนามของผู้จัดรายการนะครับผมก็ขอขอบพระคุณคุณทัชสิทธิ์ประสิทธิรักษ์ มากๆนะครับ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรา สำหรับวันนี้นะครับผมณัฐ สวัสดิ์สาลีขอลาไปก่อนขอบพระคุณที่รับฟังรายการหน้าต่างโลกกว้างองค์การระหว่างประเทศของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ